สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ ออกงานคือเก่านะคะพี่น้อง เตรียมหว่านแล้ว นครพนมนี่ บุ้ย โพดว่าหาวพี่น้องเอ้ย ท่งใดท่งใดก็ควายญี่ปุ่น ควายญี่ปุ่นเกลื่อนท่งนาพี่น้อง เบิ่งดู เพื่อสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาท ดูฝุ่นนะคะ ควายญี่ปุ่นเพื่อสิได้เงินเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเอา นี่ สุดยอดไหม โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ปานอยู่ในทะเลหมอก นี่ ดินแบบนี้นะคะพี่น้อง ว่าทรายก็บ่ทรายนะคะพี่น้อง ว่าดินทรายก็บ่ดินทราย โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ผู้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินเพิ่น คืออยู่แบบนี้ทั้งวันนะคะ วันนี้นัดหกเจ้านะคะพี่น้อง ประมาณเกือบ 60 ไร่ 70 ไร่นะคะ มื้อหนึ่ง คือเราไถไว้ ไถไว้ แล้วก็ยามหว่านเฮาก็สินัดเพิ่นหว่านมื้อเดียวกันพี่น้อง กะว่ามื้อนี้หว่านสี่ห้าเจ้า กะว่าเฮาเฮ็ดแล้วประมาณ 50-60 ไร่กะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ประมาณ 50-60 ไร่ กะว่า 3-4 ทุ่มเราทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ โอ้ แบบนี้เลยนะคะ โตนแน่พี่น้อง อย่าต่อหลาย เบิ่งเอาดูดิ ก็โหดเกินไปนะคะ โอ้โห นี่เหมือนอยู่ในกลางทะเลหมอก พี่น้องเอ้ย คิดดีๆ เด้อ ไผสิออกรถไถ ออกให้ออกตู้แอร์โลด